สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีบ้านพร้อมที่ดินมานำเสนอค่ะ เป็นที่ดินแปลงหัวมุมหน้ากว้าง 16 เมตรคูณ 8 เมตรนะคะ ทรัพย์นี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านมิตรภาพนะคะ แถวเส้นอ่อนนุชศรีนครินทร์ค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ ซื้อไปก็แถมบ้านให้หนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเนี่ยครึ่งไม้ครึ่งปูน สามารถซื้อไปรีโนเวทใหม่ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยหน้าปากซอยมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยค่ะ อยู่ใกล้ห้างซีคอนสแควร์ พาราไดซ์สวนหลวงร9แมคโครค่ะ แล้วก็มีตลาดรถไฟด้วยนะคะ เดินทางได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเส้นอ่อนนุช 46 นะคะศรีนครินทร์ 38 หรือว่าสุขุมวิท 101/1 รวมทั้งเส้นอุดมสุขด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็ใกล้ BTS อุดมสุข แล้วก็ BTS อ่อนนุชด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทรัพย์มือสองเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนที่ชอบซื้อทรัพย์มือสองเพื่อไปรีโนเวทใหม่ บ้านและที่แปลงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาทำเลทองนะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าบ้านสไตล์ที่เราชอบเนี่ยจะสร้างบนที่ดินที่ไหนก็ได้ แต่ว่าผืนที่ดินที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยหาได้ไม่ง่ายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สนใจเยี่ยมชมทรัพย์นี้กรุณาติดต่อตามหมายเลขด้านบนค่ะ